ดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาแกะกล่องกุหลาบมงมาดกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ มาดู ได้มาในราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนมงมาดนะคะ
ว้าว ว้าว
นี่ค่ะ อ๋อ
ว้าวสวย
มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ อืม ทำไมเขา เย็บติดนกมาด้วย นี่นะคะ เราสั่งแบบ ดอกตูมมานะคะ เพราะว่าจะให้มาบานที่เรานะคะ ทุกคนนี่ ถ้าสั่งแบบดอกบานมาแล้วนะคะ มันจะ มาถึงเรามันจะร่วงนะคะ ทุกคน มันจะไม่ได้ดูดอกนะคะ นี่เลย รวมๆแล้วประมาณนี้นะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของมิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ